สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพครับพบกับผมเต่านินจาครับทาง เอส เอส เค ที วี หนังสือพิมพ์สกิดข่าววิทยุออนไลน์และมูลนิธิสกิดข่าวเต่านินจาครับ วันนี้เราพบกันวันอังคารที่หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ แน่นอนฮะวันนี้เรามีเรื่องราวข่าวที่ ทั้งระทึกใจ และก็ความเป็นมานะครับ ที่เกิดภัยอันตรายรอบประเทศไทยอยู่ในขณะนี้นะครับ อย่างไรก็ตามนะฮะก่อนที่จะไปรับเรื่องราวข่าวต่างๆเนี่ยผมอยากจะแจ้งให้ทราบว่า ในกรณีของการรุกพื้นที่ นะหรือการนำเอาที่หลวงไปขาย นะครับ ไปให้นายทุนจัดสรร ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายไม่ว่าจะเป็นที่การควบคุมดูแลของโครงการดอยตุง หรือที่ของราชพัสดุก็ตามเนี่ยนะครับ เรายังไม่ได้ปล่อย และเรายังไม่ได้เลิกนะครับ เราจะเดินหน้าต่อไปจนกว่าความจริงจะปรากฏ ถ้าเรา รู้นะครับว่ามีหน่วยงานใดเกี่ยวข้องบ้างแน่นอนฮะเราจะร้องเรียน นะครับ เท่าที่ทราบเนี่ยมีผู้นำระดับหมู่บ้านชุมชน นะครับมีการเอาที่หลวงไปขาย หลอกขายให้กับกลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นพม่าไม่ว่าจะเป็นไทยใหญ่ไทยลื้อ นะครับ ขายเสร็จแล้วก็ไม่ได้ที่แล้วก็เอาที่ตรงนั้นไปขายต่อ โดยมีการเซ็นกันเป็นทอดๆเรื่องนี้ ผมเคยไป ตรวจสอบมาแล้วครั้งหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เรายังไม่ปล่อยนะครับเรายังจะเดินต่อ ส่วนปัญหาชายแดนณเวลานี้เนี่ยปัญหาใหญ่กำลังเกิด ดังที่ผมเคยบอกไว้มาหลายปี และก็บอกมาอย่างต่อเนื่องนะครับ เราจะเห็นว่าเมื่อไม่กี่วันที่มาเนี่ยผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็มีการสู้รบในสปป.ลาวเขตติดต่อกับอำเภอเวียงแก่นนะจังหวัดเชียงราย ถึงแม้จะเป็นเรื่องราวภายในของลาวเองก็ตามแต่ ผมเชื่อเหลือเกินว่าไม่ใช่ขบวนการ ค้ายาเสพติด เพราะถ้าเป็นขบวนการค้ายาเสพติดนั้นเขาจะเงียบที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้ เพราะเขาไม่ต้องการที่จะไปปะทะกับกองกำลังของรัฐไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือทหาร แต่น่าจะเป็นกองกำลังอื่นที่เขาทนต่อระบบการปกครอง นะในระบอบของ อาลาวต่อไปอีกไม่ไหวเพราะทำให้ประชาชนอดอยากยากจน และที่สำคัญ ทำให้จีนเข้ามายึดครองผืนแผ่นดินลาวมากขึ้น นะครับอาจจะนำไปสู่การเสียดินแดนเหมือนกับประเทศไทย ที่กำลังรุกกันอย่างหนักอยู่ในขณะนี้โดยเฉพาะการฟรีวีซ่านี่แหละครับนี่คือปัญหานะครับ ส่วนทางด้านของ อาภาคอื่นๆนั้นเนี่ยนะดังที่เราได้รู้ได้ทราบข่าวกัน ว่ามันเกิดขึ้นที่ไหนอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามดูว่า ปัญหาทางเขมรเป็นอย่างไร และวันนี้ นะครับ ได้มีเครื่องบิน โอ วี เท็น นะครับ ได้บินตรวจการรวมทั้งทั้งเครื่องบินรบ ตามแนวชายแดนภาคตะวันตก เป็นที่ตื่นตาตื่นใจของพ่อแม่พี่น้องประชาชนเป็นอย่างยิ่งว่ามันเกิดอะไรขึ้น ส่วนปัญหาทางภาคใต้อย่างที่เรารู้มีการกราดยิง แล้วก็มีการตั้งหมู่บ้านประชิดติดชายแดนไทย นะครับ ส่วนทางด้านจังหวัดตากเราก็เห็นอยู่แล้วว่า ได้มีกลุ่มขบวนการโรฮิงญาไปยึดที่ยึดทาง ของหลวงไม่พอนะฮะกว้านซื้อที่ทางเป็นจำนวนไม่น้อย ทางด้านอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะและตัวจังหวัดเชียงรายเองก็เกิดผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องของ กรณีที่มีการทำเหมืองทองข้างบน และปล่อยสารไซยาไนด์ลงแม่น้ำกกแม่น้ำสายแม่น้ำคำและแม่น้ำสบรวก ต่อไปในอนาคตจะเกิดเป็นปัญหาใหญ่ พ่อแม่พี่น้องประชาชนในจังหวัดนี้นะถ้ายังไม่หยุด นะครับฝนนี้ไม่เท่าไหร่เพราะน้ำฝนจะลงช่วยแต่ว่าน้ำจะท่วมหนัก แต่ว่าถ้าเป็นหน้าแล้งปีหน้า จะเอาน้ำที่ไหนทำการเกษตรจะเอาน้ำที่ไหนบริโภคตรงนี้ นะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองต้องคิดนะครับแล้วก็วางแผนล่วงหน้าไม่เช่นนั้นจะตายกันทั้งจังหวัด สำหรับเรื่องราวในวันนี้มีอะไรเราไปติดตามดูกันครับ เรื่องแรกเลยดังที่เราได้กล่าวมาแล้วนะครับว่า ในกรณีของทางด้านเขมรนะครับ เราได้นำเอาเรื่องราวข่าวจาก แฟนข่าวท็อปนิวไทยแลนด์นะ โดยอีซอขยี้ข่าว นะได้แจ้งมาว่าสิบเอกชัยบุญนะนวลจันทร์สังกัดรอยี่สิบสามพันสี่นะครับ ทหารในคลิปเนี่ยนะฮะ ที่มีการปะทะคารมกับทหารกัมพูชาอย่างไม่หวาดหวั่น นี่คือทหารของชาตินี่คือลูกหลานไทยที่รักในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และทำหน้าที่ทหารอย่างเต็มเปี่ยมล้านเปอร์เซ็นต์ นะเนื่องจากว่ามีการรุกล้ำพื้นที่ปราสาทตาเมืองธม ปกติเมื่อก่อนนะคนกัมพูชาจะไม่เข้ามาเที่ยวปราสาทตาเมืองธมแต่อย่างใด เพราะว่ามันขึ้นมายากลำบาก นะและพื้นที่ส่วนใหญ่ก็เป็นพื้นที่ของไทย อีกทั้งการเดินทางมาจากฝั่งเขมรก็ยากลำบากเป็นอย่างยิ่ง แต่หลังจากอดีตนายกรัฐมนตรีของเขมรคือฮุนเซนนะครับ นะครับคือฮุนเซน ได้มีการปลุกเร้าความรักชาติแล้วเคลมว่า ปราสาทตาเมืองธมเป็นของตน ทำให้คนกัมพูชาเข้าใจผิดจึงหลั่งไหลเข้ามาเที่ยว นะฮะ มากขึ้นมากขึ้น ถึงการมาแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ตามคลิปที่ปรากฏ บนโซเชียล จนเกิดการกระทบกระทั่งกับทางเจ้าหน้าที่ทหารไทยที่ดูแลพื้นที่ชายแดนเรื่อยมานะจนกระทั่งเหตุการณ์ล่าสุด เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าเขมรนะฮะปากก็ขอให้ไทยช่วยแต่ใจนั้นต้องการทำลายประเทศไทยทุกวิถีทาง เพราะฉะนั้นรัฐบาลนะฮะจะต้องเร่งกำจัดเขมรผลักดันออกไปให้หมด นะไม่ว่าจะเป็นพวกแรงงานพวกอะไรก็ตามเนี่ยผลักดันเลยครับ อย่าหวาดหวั่นว่าจะขาดแคลนแรงงาน เรามีแรงงานเหลือเฟือเกินกว่าที่จะต้องการด้วยซ้ำหากรัฐบาลยังงี่เง่าอยู่อย่างนี้นะฮะประเทศไทยจะพินาศ นะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยเนี่ย อันเนื่องมาจากล่าสุดนายภูมิธรรมเวชยันต์นะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรองนายกรัฐมนตรี ได้มีการสั่งการให้ทหารไทยถอยกำลังออกจากปราสาทตาเมืองธม เห็นไหมฮะ ไม่ทราบเจตนาว่าความจริงแล้วต้องการอะไร ซึ่งเป็นเขตอธิปไตยของไทย นั่นคือแผ่นดินไทย เขมรต่างหากที่พยายามจะรุกล้ำขึ้นมา มันต้องให้เขมรนั้นถอยออกไปครับ ไม่ใช่ให้ไทยถอยถ้าไทยถอยออกมาเขมรขึ้นมายึดครองแน่นอน แล้วใครจะยกกองกำลังไปปกป้องล่ะครับ นายภูมิธรรมหรือเปล่า ก็ไม่ใช่ นั่นคือความคิดที่ อัปลักษณ์นะเป็นความคิดที่ทำให้บ้านนี้เมืองนี้ หวาดเสียวที่จะเสียดินแดน จากกรณีดังกล่าวนั่นเองทำให้เหตุการณ์ในปัจจุบันและขณะนี้ มีรายงานจากคนไทยที่ขึ้นไปเที่ยวกลับพบว่า เจ้าหน้าที่ทหารไทยยังอยู่จนกำลังครบไม่มีถอยลงมาแม้แต่ก้าวเดียว นั่นคือทหารหาญของชาตินั่นคือทหารของพระราชา นั่นคือทหารของประชาชนครับ เราขอเป็นกำลังใจ และผมบอกมาโดยตลอดว่า คนอย่างกระผมเต่านินจาจะยืนเคียงข้างพี่น้องทหาร ไปจนลมหายใจสุดท้าย ดังนั้นทหารไทยไม่มีถอยครับ และยังปักหลักอยู่ เพราะหวาดหวั่นเจตนาของนายภูมิธรรมว่าต้องการอะไร หนึ่งในเจ้าหน้าที่ทหารกล่าวถึงนายภูมิธรรม อย่างชัดเจนครับ โดยที่ไม่มีการหวาดหวั่นแต่อย่างใด โดยกล่าวว่านายภูมิธรรมไม่ใช่พ่อ เราฟังคำสั่งแม่ทัพภาคที่สองคนเดียว ผมขอยืนเคียงข้างครับท่านพลโทบุญสินพาดกลาง ผมได้มีการนำเสนอเรื่องราวข่าวของท่านมาโดยตลอด โดยทีมงานของผมคุณไกรสมุทรนามโพไซ ที่จังหวัดมุกดาหารรายงานข่าวของท่านมาโดยตลอด นะครับ ว่าท่านได้มีการเคลื่อนไหวและก็ดำเนินการ ดูแลแก้ไขปัญหาสารพัดอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกระเทียมเถื่อน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยาเสพติดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของต่างด้าว นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแอบตัดไม้พยุงนะครับและก็สารพัดเรื่อง ที่ท่านแม่ทัพภาคที่สอง พลโทบุญสินพาดกลาง ท่านได้ทำปกป้องอธิปไตยของชาติปกป้อง ประชาชนของชาติ ของประเทศมาอย่างต่อเนื่องยาวนานและครั้งนี้ ขอให้ท่านรับรู้ไว้ด้วยเถอะครับว่า ท่านได้อยู่ในหัวใจของคนไทยทุกคนในประเทศนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกระผมเต่านินจาครับ เราขอคารวะท่านด้วยใจ และเราขอสรรเสริญท่าน จากใจ เช่นเดียวกัน สำหรับข่าวนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะอีซอขยี้ข่าว และทีมข่าวท็อปนิวนะครับ โดยอาซีสัญลักษณ์ดอนศรีนะเป็นผู้นำเสนอข่าวนี้กระผมเต่านินจาขอคารวะและขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ เรื่องต่อมาอีกเรื่องหนึ่ง ที่เกิด ความตื่นเต้นนะฮะหวาดหวั่นของพี่น้อง ประชาชนชาวไทย เขตชายแดนภาคตะวันตก ไม่ว่าจะเป็นที่อำเภอสังขละบุรีนะฮะไม่ว่าจะเป็นที่อำเภอทองผาภูมิแล้วก็อีกหลายอำเภอตามแนวชายแดน อันเนื่องมาจากว่าวันนี้เนี่ย ได้มีการนำเครื่องบิน โอ วี เท็น นะเครื่องบินตรวจการของทหาร ได้ขึ้นบินหลายรอบครับ เพื่อบินตรวจการบินดูเหตุการณ์ต่างๆไม่เพียงเท่านั้นฮะยังมีเครื่องบินขับไล่ ของทางกองทัพอากาศ ได้ขึ้นบินหลายรอบเช่นเดียวกัน จึงทำให้เกิดการหวาดหวั่นของพ่อแม่พี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่แนวชายแดน สังขละบุรี นะฮะ อีกหลายๆอำเภอ ที่แนวชายแดนของไทยเมียนมา โดยต่างก็ตกอกตกใจว่ามันน่าจะเกิดเหตุการณ์ใหญ่โตขึ้นหรือเปล่า ตอนแรกก็เข้าใจผิดว่าเครื่องบินดังกล่าวนั้นเป็นเครื่องบินของพม่าหรือไม่ หรือว่าพม่าจะเข้ามาทิ้งระเบิด ให้กับกองกำลังของมอญกองกำลังของกะเหรี่ยงที่อยู่ตามแนวชายแดนเจดีย์สามองค์ เพราะกลัวว่า ลูกระเบิดนั้นจะหลุดและพลาดมาลงในเขตของประเทศไทย อันจะก่อให้เกิด ความบาดเจ็บและล้มตายของคนไทยเป็นจำนวนมาก แต่จากการเช็คข่าวไปแล้วเป็นเครื่องบินของทหารเครื่องบินตรวจการ โอ วี เท็น แม้จะทราบว่าเป็นเครื่องบินของทหารเบาใจไปส่วนหนึ่งว่าอย่างไรก็ตาม ทหารอากาศ ไม่ขาดรักครับณเวลานี้ทหารอากาศมีรักในหัวใจเต็มเปี่ยม ของคนไทยทั้งประเทศ คนไทยทั้งประเทศถอดดวงใจให้กับ ทหารหารทุกหน่วยทุกกรมทุกกอง ไม่ว่าจะเป็นทหารบกทหารเรือทหารอากาศ แต่สิ่งที่หวาดหวั่นตามมาก็คือว่า มันน่าจะมีเหตุร้ายเกิดขึ้นหรือไม่ น่าจะมีกองกำลังของพม่ารุกล้ำใกล้ประชิดติดชายแดนไทยหรือเปล่า นั่นคือสิ่งที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยต่างก็หวาดหวั่น เพราะณเวลานี้ปัญหาชายแดนรอบด้าน กำลังเป็นปัญหาที่หนักหน่วง เราจะประมาทไม่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นทางภาคเหนือเกี่ยวกับเรื่องของว้า ไม่ว่าจะเป็นทางภาคตะวันตกนะจังหวัดตากหรือจังหวัดกาญจนบุรี นะ ที่กำลังมีปัญหากับพม่า โดยความพยายามปลุกปั่นยุยง คนของพม่าที่ตั้งกองกำลังในประเทศไทย ให้มีการใส่ร้ายไปป้ายสีชนกลุ่มน้อย จนทำให้สื่อโซเชียล สื่อของประเทศไทยหลายสื่อเกิดการเข้าใจผิด นะ ไม่ว่าจะเป็นการพบกองกำลังที่ แก่งกระจานนะจังหวัดเพชรบุรี อันนี้กระผมต่อนินจาขอยืนยันเลยครับว่ากลุ่มกองกำลังนั้นไม่ใช่คนมอญนะ เพราะมอญจะไม่ออกจากพื้นที่ของตนเอง นะ นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นครับ เพราะฉะนั้นพม่าเองก็พยายามที่จะตั้งกองกำลังในประเทศไทย อันรอ หากเกิดระเบิดศึกไทยพม่าขึ้นเมื่อไหร่แน่นอนนะเราไร้กำแพงแล้วณเวลานี้ พม่าปลุกปั่นคนไทยพม่าปลุกปั่น คนพม่าพม่าปลุกปั่นชาติพันธุ์ให้ไทย ผิดใจกับชาติพันธุ์ เพื่อหวังที่จะให้ไทยนั้น ได้มีการกวาดล้างกลุ่มชาติพันธุ์แล้วมันก็จะอ่อนแอพออ่อนแอเสร็จปุ๊บพม่าก็จะบุกเข้าโจมตีดังที่พม่าได้ทำมาโดยตลอด พม่าจะไปยุแย่ไทยใหญ่เหนือไทยใหญ่ใต้จนแตกกันแล้วก็ยังมีการสู้รบกัน ไทยใหญ่ด้วยกันสายเลือดเดียวกันยังรบกันเข่นฆ่าฟันกัน อันเนื่องมาจากการยุแย่ของพม่า และกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆในรัฐฉาน ยังมีการแตกคอกันก็เนื่องจากการยุแย่ของพม่า และรบครั้งใดก็ตามถ้าพม่าทำท่าว่าจะพ่ายแพ้ก็จะขอเจรจาสงบศึกลงสัญญา เอ็น อี ซี แต่พอเขาสงบศึกพม่าก็จะตลบหลังด้วยการโจมตีนี่คือสันดานของพม่าเพราะฉะนั้นระวังไว้ ว่าจะมีการก่อเหตุวินาศกรรมในประเทศไทย จากกองทัพพม่าที่หลั่งไหลเข้ามาอยู่ แล้วในขณะเดียวกันต้องจับตาต่างด้าวไม่ว่าจะเป็นพม่าเขมรจีนเทา อันเนื่องมาจากการฟรีฟรีวีซ่า ที่จะก่อให้เกิดปัญหาประเทศไทยอย่างหนักในอนาคตอันไม่ไกลนี้ ทั้งหมดนี่แหละครับพี่น้องถึงอยากจะบอกว่า มันเป็นอันตรายรอบด้านแล้วณเวลานี้ จึงอยากจะบอกรัฐบาลอย่าหูหนวกตาบอดอีกต่อไป ถ้ารัฐบาลยังเป็นแบบนี้เราจะสูญเสียอย่างแน่นอนครับ อย่างที่บอกว่าประเทศไทยเราล่อแหลม มีปัญหารอบด้าน ในขณะที่รัฐบาลยังโง่งมงายอยู่กับเรื่องของบ่อนการพนันอยู่กับเรื่องของคาสิโนอยู่กับเรื่องของการที่จะแจกเงิน อยู่กับปัญหา เหี้ยหาเหวอะไรไม่รู้ครับ แต่ปัญหาของชาติของประชาชนเนี่ย บอกไปกี่ครั้งแล้วว่ากระทรวงมหาดไทยต้องเร่งออกมาตรวจสอบ สำรวจ นะกลุ่มชาติพันธุ์เพื่อที่จะให้สิทธิ์ เพราะว่าเราจะได้กองกำลังกลุ่มนี้แหละครับได้มาทั้งแรงงาน ได้มาทั้งพลัง ในการที่จะ เป็นกำลังเสริมหากเกิดศึกสงครามหรือการสู้รบ เพราะเขาเหล่านี้พร้อมที่จะพลีชีพพร้อมที่จะร่วมเป็นร่วมตายกับคนไทย แต่เรากำลังทำลาย ผมเห็นท่านอนุทินออกมาประชุม ผู้ว่าประชุมนายอำเภอประชุมปลัด เรารู้สึกดีใจแต่ยังทำงานไม่ถูกจุด เราพยายามที่จะชี้แนะพยายามที่จะบอกด้วยการส่งหนังสือไปหลายครั้ง แต่ก็ไม่ได้รับการสนใจเท่าที่ควร นะครับ ไม่มีการสนใจเลย เราไม่ใช่เก่งกล้าสามารถแต่เรารู้ปัญหาว่าจะเดินตรงไหนจะแก้อย่างไรในอนาคตประเทศไทยจะเข้มแข็งได้อย่างไร นี่ต่างหากคือสิ่งที่ผมต้องการ ผมไม่ได้ต้องการยศถาบรรดาศักดิ์ผมไม่ต้องการเป็นที่ปรึกษาใครไม่ต้องการเงินทองจากพรรคการเมืองหรือจากรัฐบาล แต่ต้องการให้ประชาชนได้รับการดูแลแก้ไขปัญหา เช่นการถูกแย่งอาชีพจากต่างด้าวการถูกแย่งแรงงานการถูกแทรกแซงและการกดขี่ข่มเหงไทยและพี่น้องชาติพันธุ์นั่นคือสิ่งที่กระผมเต่านินจาต้องการเพราะฉะนั้นรัฐบาล ถ้าไม่หัวหมาปัญญาควาย ก็น่าจะมองออก แต่ถ้ามองไม่ออกเพราะนั่นก็คือว่าท่านใช้ส้นตีนคิดไม่ได้ใช้สมองคิด ประเทศไทยมันจึงกำลังเดือดร้อนอย่างหนักอยู่ในขณะนี้ เพราะฉะนั้นแก้เสีย ถ้าหากท่านยังไม่แก้ นะครับและยังไม่ดำเนินการให้เป็นไปตามตัวบทกฎหมาย ทั้งพรรคฝ่ายรัฐบาลทั้งพรรคฝ่ายค้าน พรรคล้มเจ้าพรรคหัวใจเขมรพรรคหัวใจพม่าพรรคเหล่านี้ ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทย ลุกฮือขึ้นมาเถอะครับพี่น้องครับ ก่อนที่มันจะสายไปมากกว่านี้กำจัดพรรคการเมืองเร็วๆนักการเมืองเร็วๆให้สิ้นก่อนที่ประเทศไทยเราจะสิ้นไปก่อน นักการเมืองพวกนี้ หรือท่านคิดว่า พร้อมแล้วที่จะเสียชาติเสียแผ่นดินก็แล้วแต่ท่านก็แล้วกันครับ